นิมนต์เด้ออันนั้นล่ะพวงมาลัยอยากเอาไปกับนิมนต์ถือไปนั่งก็ได้นิมนต์เอารถเอารถ พวงมาลัยดอกไม้งามๆน่ะถือไปให้มันงามหอย กดหอยยังไปงามเบิดนั่นล่ะ
เจริญสุขเจริญธรรมนะใน
เอารถเฮ็ดให้มันสบายใจเฮ็ดให้มันมีแห้งใจ
เช้าวันที่
หมู่เฮาคือกันผู้ลางคนก็บ่เคยมาจ้าเทื่อแต่ศึกษา
ยี่สิบเจ็ด
มาเห็น
มีนาคม
แต่ว่าฝากไว้หน่อยนึงเด้อครูบาอาจารย์น้องเด้อ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
หากผู้ใดอยากเห็นต่อเนื่องอยากประพฤติปฏิบัติต่อเนื่องอยากเดินจงกรมนั่งสมาธิต่อเนื่องอยู่ดีเสมอต้นเสมอปลายด้วยครับ
นี่ คณะสงฆ์นะครับ ก็ ได้ พักที่
นี่ตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตีละครั้ง
วัด ไตรสิกขาธรามรตารามนะครับ
มานั่งทำความเพียรแจ้งสว่างบิณฑบาต
แล้วก็มา กราบคารวะ
บ่ายสามโมงเขา
หลวงพ่อใหญ่
บ่มีกิจการงานหยังสูงสุดกับกวาดวัด
แล้วก็ เช้าก็จะ
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ตะกี้ตะกี้พวกผมมาอยู่ใหม่ๆ
เดินรับ บิณฑบาตนะครับ
มาสร้างวัดสร้างว่าไว้
หลวงพ่อใหญ่ก็ ออกมาส่ง
ตัดบทปัดแค่ทางป่า
คณะสงฆ์นะครับ ด้วยความเมตตานะครับของ
เฮ็ดโอ้ผู้วันผู้อย่างแต่เดียวนี่โอ้ยสบายขึ้นมาแล้วนั่งสมาธิเดิน
หลวงพ่อใหญ่นะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ
นั่งสมาธิ ถึงดีทุกๆกับกวาดวัดได้เล็กน้อย อย่างพาของมืออย่าง
มีญาติโยมนะครับ
ที่ซอยเหลืออะไร
แม่ชีแม่ขาวนะ
อ่าได้ภาพหลายเออครูบาอาจารย์อาจารย์จะลั่นเป็นภาพ
บางท่านก็ จะร่วมเดินด้วย
ในการออกเดินทางต่อแล้ว ตั้งใจดื้อทำบุญต่อกันได้น้องใจ อ่าต่อกันบุญต่อกันผู้ใดหลายได้หลายได้ผู้ใดได้สูงได้สูง เพียงแต่มันออกมามันสรุปใจนิดนึง คือทำไมคนใจเมียใจดีสุดก็คือเขาสร้างสร้างการเคยเห็นมันลำคาญ บอกค่อยๆอยู่เงียบๆไปได้รีวิวไปเล็กน้อย
ทาง
เพิ่นบ่ได้รำคาญเฮาเฮาบ่ได้รำคาญเพิ่น พยายามรักษาความปากความเว้าให้น้อยอย่าให้เสียงมันดังนะ เพราะว่ามันสิทำเราความรำคาญใจให้หมู่พวก มันสิทำความรำคาญใจให้หมู่คณะ ไว้ในของรักษาสมาธิตั้งใจกับของใจ ได้หมดแล้วครับได้เด้อน้องกับได้หน่อยก็ได้หน่อยก็ได้หลายก็มี ของนี้มันก็แล้วแต่บุญมากหลายไปมันไปมัน ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้ ผู้ใดบอกผู้นั้นเสียงผู้บอกเสียง ผู้ใดปฏิบัติผู้ใดผู้นั้นได้ ธรรมะบ่ว่าจะเป็นเรื่องที่บ่ว่าจะเป็นสมาธิของครูบาอาจารย์ของครูบาอาจารย์เฮ็ดให้เป็นเรื่องเนาะ
ไม่ใช่นะ เห็นไหม
เพิ่นบอกให้
ป่า
อยู่เนาะ
ออกเส้นไหนเนี่ย
สมาธิสมาธิ
เอาแล้วลูก
มันสิเป็นเอง
อาทิ
ผมมีผู้ใดอยากอยากก็บ่ได้เป็นบ่มันค่าอยาก
อาทิ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เป็นเองมันดอก
คิง คิง ออกเส้นไหน
บอกม่วงมันบ่เคยขอสุกจังเทื่อดอกขอย่ามสุกมันก็สุก
ออกเส้นไหน ออกนี่
บอกข้าวมันบ่เคยขอแก่จังเทื่อดอกขอย่ามแก่มันก็แก่
ออกเส้นไหนออกนี่หรือเส้นพุ่น
เฮ็ดบ่ยาว่าบ่เศร้าเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดน้อยๆใหญ่ๆเฮ็ดน้อยๆหลายๆเฮ็ดไปบ่ยาว่าบ่เศร้าเดี๋ยวมันก็เป็นเอง ถึงกาลถึงเวลามันก็เป็นเองเจริญเองมัน แต่พยายามภาคเพียรพยายามเฮ็ดต่อเนื่อง สร้างไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆคุณงามความดี นี่มันเป็นงานแต่ว่านัดพบมันบ่ได้เฮ็ดก็เลยมามีโอกาสบุญละมาพลาหลายด้วยได้มีเฮ็ดโอกาสได้เฮ็ดบุญต้อนรับคณะธุดงค์ บ่แม่นมันสิมีคู่บ้านบ่แม่นมันสิมีคู่เฮือนเหมือนจังหวัดศรีสะเกษเดียวนี่ก็ยังเหลือกลุ่มนี้ล่ะมันก็ เป็นเป็นภาพที่งดงามเป็นภาพที่เราบ่ได้เห็นใน จอ โทรศัพท์ ก็ยังว่ามาเห็นจริงๆเห็นครูบาอาจารย์เห็นน้องเห็นนง คนนี้จากพวกกี่ห้าย นี้จากพวกกินเหล้าเมายานี้จากพวกกี่ห้ายมันคุณงามความดี อยากเฮ็ดยากไม่ดอกเฮ็ดแต่ก็ต้องเฮ็ด เพราะว่าดีคนอื่นคนอื่นมันได้หลายคน คนดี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 
ยิ้มยัง ยิ้ม อันนั้นมันจะหลวมนิดนึงเนาะ ครับก็ขอเจริญพรเจริญธรรมไปยังพี่น้องญาติธรรมนะครับที่กำลัง ติดตามรับชมนะครับภาพบรรยากาศในช่วงเช้า ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับมีนาคม เช้านี้นะครับที่ วัดไตรสิกขาธารามรัตารามนะครับ เป็นภาพบรรยากาศ แห่งความ งดงามแห่งความเมตตานะครับของท่าน พระอาจารย์สมภพโชติปัญโย ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ในช่วงเช้าที่เราเดิน คณะจาริกเราเดินเข้ามาสู่วัดไตรสิกขา เพื่อมาร่วมสมภพประพฤติปฏิบัติธรรม ที่นี่นะครับที่วัดไตรสิกขาธารามรัตาราม ซึ่งในช่วงเช้าของวันนี้นะครับคณะสงฆ์ก็จะออกจาริกต่อ เพื่อไปยังจุดหมายที่วัดพระธาตุพนมนะครับ เพราะเช้านี้เราจะไปทำภัตกิจนะครับฉันภัตตาหารที่บ้านนาฮี ตำบลนาฮี
มาอยู่เดือนหนึ่งสองเดือน
บ้านนาฮีตำบลนาฮีอำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนคร ก็เป็นความเมตตาที่
เดี๋ยวมันบ่จับ
หาประมาณไม่ได้นะครับของเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งด้วยสุขภาพธาตุขันธ์แข็งแรงท่านก็อยากมารับนะครับมาส่ง
เฮาคือกันเฮ็ดสมาธิ
เป็นกำลังใจให้
หรือว่า
คณะลูกศิษย์ลูกหาพระสงฆ์สามเณรนะครับ
จับมือมันก็เป็น
เป็นกำลังใจในการประพฤติปฏิบัติ
ทุกอย่างบ่มีแนวเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดเป็นเบิดกว่านั่นน่ะ
ซึ่ง คณะสงฆ์เองก็
บวชมาใหม่ๆไป
มาถวายบุญนะครับมาเติมกำลังใจ ให้กับ
บ่แม่นว่า
ตนเองในการเป็นอยู่ในการเดินทาง
ใช้เวลา
ส่วนหนึ่งก็ได้เป็นบุญให้กับพี่น้องญาติโยมที่
จนมันเป็น
มาประพฤติปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วก็มารอต้อนรับคณะจาริกด้วย ได้พบได้เห็นคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ จึงกลายเป็นความสามัคคี ให้กับ สังคมหนึ่งนะครับที่ เรามองเห็นภาพถึง ความดีงามของพระพุทธศาสนา ที่สร้างความสุข ความสามัคคีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ของพุทธบริษัทนะครับ ที่เราได้มาอยู่ร่วมประพฤติปฏิบัติครับ ซึ่งนับจากนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับที่ เราจะเดินทางไปถึงที่วัดพระธาตุพนม กำหนดการน่าจะเป็นวันที่สี่ เมษายนนะครับในช่วงเย็นถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ครูบาอาจารย์ญาติธรรมนะครับที่ติดตามรับชม ถ้าพอมีเวลาอยากจะร่วมเดินทางจาริก ร่วมประพฤติปฏิบัตินะครับก็กราบนิมนต์เจริญพร ติดตามทางเพจอุทยานธรรมดงยางนะครับว่าแต่ละวันเราจะเดินทางไปถึงที่ไหนนะครับจะพักที่ไหน เราก็สามารถร่วมเดินทาง มา ร่วมกับหมู่คณะกับครูบาอาจารย์ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเส้นนั่นบ่ ลูกศิษย์นะครับหรือว่าพระอาจารย์จรัญ ได้กราบ ลา เดชพระคุณหลวงพ่อนะผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่ ได้ให้การอบรมสั่งสอนประพฤติปฏิบัติ ทำให้ท่านพระอาจารย์ได้มีกำลังใจในการเป็นอยู่จึงในการจึง ได้สร้างพระ สร้างลูกศิษย์ลูกหาในการ เป็นอยู่ในพระพุทธศาสนาในร่มพระกสาวพัสตร์ได้ มีกำลังจิตกำลังใจในการเดินทางในการประพฤติปฏิบัตินะครับก็เป็นบรรยากาศแห่งบุญ อีกวันหนึ่งนะแล้วก็เป็นความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่ ได้มีเมตตา หาประมาณไม่ได้นะครับ
ถวายบุญให้การทุกบุญคุณ สาธุ พอดีเลยย่างผ่านไปให้เราเดียวเบิ่ง เราเรียกเห็นแล้วดี
ก็ ให้ ญาติพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับทุกท่านทุกคนได้ร่วมอนุโมทนา ในความงดงามนะครับในความกตัญญูและก็ ด้วยความเมตตานะครับความสามัคคีที่เราได้เห็นในภาพบรรยากาศแห่งบุญตั้งแต่เมื่อวาน นะครับในการ <coughs> ที่พระสงฆ์มาร่วมกัน เดินทางมากราบไหว้สักการะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนี้ เอาได้ค่ะนะ ด้านหลังด้านข้าง เอาต้น ที่ที่เขียน
อ่าก็ให้น้องได้ร่วมอนุโมทนาเด้อได้มีส่วนแห่งบุญส่วนแห่งธรรมได้น้อมจิตน้อมใจ อ่า เหมือนว่าเราได้ อ่าได้อยู่ในบรรยากาศแห่งบุญแบบนี้นะครับ อ่าก็ขอผลบุญนี้ได้อ่า เกื้อกูลส่งเสริมให้ท่านทั้งหลายนะครับได้เป็นผู้ที่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ให้เจริญในศีลในธรรมในคุณงามความดีในการประพฤติปฏิบัติในธุรกิจในหน้าที่การงานนะครับ อ่าให้ยิ่งๆขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ